สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการคนหลังข่าว กับดิฉันณัชชาวีวานิสุรางค่ะ พบกันเป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ 15 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกา 30 นาทีผ่านทางช่องทางที่หลากหลาย ไม่ได้มีแค่หน้าจอ TNN ช่อง 16 เท่านั้นนะคะ เริ่มต้นรายการแบบนี้จะพาคุณผู้ชมมาติดตามข้อมูลข่าวสารสาระที่น่าสนใจเกี่ยวกับสุขภาพค่ะ คุณผู้ชมจะได้นำไปปรับใช้ในการดูแลตนเองคนที่คุณรัก และคนในครอบครัวให้แข็งแรงปลอดภัยห่างไกลโรค ในขณะเดียวกันนะคะ เราจะมาบอกถึงสัญญาณเตือนภัยสุขภาพด้วย มีอาการแบบนี้เป็นสัญญาณบ่งบอกว่าคุณกำลังมีความเสี่ยงต่อการเป็นโรคอะไร แล้วจะมีวิธีการในการดูแลตนเอง ปฏิบัติตัวเป็นพิเศษแบบไหน ติดตามรายละเอียดทั้งหมดนี้ไปด้วยกันได้ ในช่วงคนทันโรคค่ะ
อาการหิวบ่อย หิวตลอดเวลา อาจเป็นสัญญาณเตือนโรคที่ไม่คาดคิด เคยสังเกตตัวเองไหมคะว่า การที่เรากินไม่หยุด กินจุบจิบ เช่น ไม่ว่าเราจะมีขนม ผลไม้ อาหารอะไร ก็คอยหยิบมากินตลอด รู้สึกว่าตัวเองหิวบ่อย หิวตลอดเวลา เหมือนกินเท่าไหร่ก็ไม่รู้สึกอิ่ม ไม่พอสักที แม้สิ่งนี้จะไม่ได้ส่งผลเสียต่อสุขภาพโดยตรงนะคะ แต่การที่เราหิวบ่อย อาจเป็นสัญญาณเตือนเรื่องสุขภาพว่า อาจมีอะไรบางอย่างผิดปกติในร่างกาย โดยสาเหตุที่ทำให้เราหิวตลอดเวลามีดังนี้ 1. จากพฤติกรรมและการใช้ชีวิตประจำวัน บางครั้งพฤติกรรมการใช้ชีวิตของเรารวมไปถึงนิสัยการกิน ก็อาจเป็นสาเหตุทำให้เรารู้สึกไม่อิ่ม และกินไม่พอ หิวได้ตลอดเวลา เช่น การกินโปรตีนไม่พอ กินอาหารประเภทแป้งขัดขาวมาก เพราะโปรตีนเป็นหนึ่งในสารอาหารหลักที่ให้พลังงานแก่ร่างกาย ร่วมกับคาร์โบไฮเดรตและไขมัน เมื่อกินร่วมกันในหนึ่งมื้อ ร่างกายจะมีพลังงานและรู้สึกอิ่ม แต่หากกินแต่อาหารที่มีคาร์โบไฮเดรต หรือกินอาหารประเภทแป้งขัดขาว ที่มีสัดส่วนคาร์โบไฮเดรตสูง แต่ไม่มีใยอาหาร จะทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดพุ่งสูง และลดลงอย่างรวดเร็ว ทำให้รู้สึกหิวอีกครั้ง การกินไขมันไม่เพียงพอ หลายคนหลีกเลี่ยงการบริโภคไขมัน เพราะคิดว่าจะทำให้อ้วน แต่ในความเป็นจริงแล้ว ไขมันคือหนึ่งในสารอาหารจำเป็น หากกินแต่อาหารที่ไม่มีไขมันหรือไขมันต่ำ ร่างกายอาจขาดไขมันที่ดี และทำให้รู้สึกหิว อยากกินอาหารที่มีคาร์โบไฮเดรตและน้ำตาลสูงเข้าไปทดแทน การกินใยอาหารน้อยเกินไปก็เป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้เรารู้สึกหิว เพราะใยอาหารจะขยายตัวเมื่อเรากินเข้าไป จึงมีบทบาทในการควบคุมความหิวได้ หากกินอย่างเพียงพอก็จะทำให้รู้สึกอิ่มได้เร็วขึ้น ดื่มน้ำน้อยเกินไป บางครั้งเมื่อเราดื่มน้ำน้อยเกินไปก็จะทำให้เรารู้สึกหิว ซึ่งไม่ใช่ความหิวจริงๆ แต่เป็นความรู้สึกกระหายน้ำ การดื่มน้ำสม่ำเสมอตลอดทั้งวัน จะช่วยให้ร่างกายไม่ขาดน้ำ และอาจป้องกันความรู้สึกหิวได้ด้วย อีกหนึ่งสาเหตุคือ ไม่จดจ่อเวลากินอาหาร การกินอาหารโดยไม่จดจ่อ ไม่ว่าจะเป็นกินระหว่างกำลังดูหนัง ดูซีรีส์ ดูคลิปวิดีโอ หรืออื่นๆ อาจทำให้ไม่ตระหนักรู้ว่าร่างกายกำลังกินอะไร และกินเข้าไปเท่าไหร่ แม้จะรับรู้ว่าตัวเองกินเข้าไปแล้ว แต่สมองไม่ได้ดื่มด่ำและพึงพอใจกับสิ่งที่กิน เมื่อไม่ได้ให้ความสำคัญกับสิ่งที่กินอยู่ จึงทำให้รู้สึกว่าอาหารที่กินเข้าไปยังไม่พอ ยังไม่ตอบสนองความต้องการเท่าที่ควร อีกหนึ่งสาเหตุคือการนอนไม่พอ การนอนไม่พอจะทำให้ระดับฮอร์โมนเกรลินเพิ่มขึ้น ซึ่งฮอร์โมนนี้ส่วนใหญ่ผลิตจากกระเพาะอาหาร ทำให้รู้สึกหิวได้ อาการหิวบ่อยอาจมาจากความผิดปกติของร่างกายด้วย เช่น สภาวะที่ร่างกายผิดปกติ ไม่ว่าจะเป็นมาจากโรคเบาหวานชนิดที่ 1 เมื่อโรคเบาหวานชนิดที่ 1 ร่างกายจะขาดอินซูลินที่จะพากลูโคสเข้าสู่เซลล์ ทำให้เซลล์ต่างๆในร่างกายไม่ได้รับกลูโคส กลูโคสจึงไปอยู่ในกระแสเลือดและถูกขับออกทางปัสสาวะ ทำให้ร่างกายเรียกร้องให้กินมากขึ้น อีกหนึ่งสาเหตุคือไฮโปไกลซีเมีย หรือภาวะน้ำตาลในเลือดต่ำ คือภาวะที่ร่างกายมีกลูโคสในระดับต่ำ อาจมาจากการกินยารักษาโรคเบาหวาน ซึ่งผู้ที่มีภาวะนี้มักมีอาการเบลอ พูดไม่ชัด และมีปัญหาในการเดิน นอกจากนี้ยังมีปัญหาเกี่ยวกับต่อมไทรอยด์ ซึ่งต่อมไทรอยด์เป็นต่อมที่ผลิตฮอร์โมนเพื่อควบคุมการทำงานของอวัยวะต่างๆในร่างกาย หากต่อมไทรอยด์ทำงานมากเกินไป หรือมีภาวะไฮเปอร์ไทรอยด์ จะทำให้มีอาการชีพจรเต้นแรง เหงื่อออกมาก กล้ามเนื้ออ่อนแรง และกระหายน้ำแม้เพิ่งดื่มไปก็ตาม ความเครียด เมื่อมีความเครียดและวิตกกังวล ร่างกายจะหลั่งฮอร์โมนคอร์ติซอล ซึ่งจะทำให้รู้สึกหิว อีกทั้งผู้ที่มีความเครียดก็มีแนวโน้มอยากอาหารประเภทน้ำตาลและไขมันสูง ซึ่งโดยปกติความหิวเป็นเรื่องธรรมชาติของร่างกายที่เรียกร้องพลังงานค่ะ ทำให้รู้สึกหิวเมื่อไม่ได้กินอะไรติดต่อกันประมาณ 2-3 ชั่วโมง แต่หากรู้สึกว่าร่างกายไม่ได้หิวหรืออยากกินเพราะขาดอาหาร ควรหาสาเหตุที่แท้จริงและวิธีแก้ไข เพื่อหลีกเลี่ยงการกินอาหารเกินกว่าความต้องการจริงๆของร่างกายนั่นเอง